เอาแล้วไม่แรกเอาเลย สวนครับสวน เอ้ยโอ้โห โอ้น้ำมาน้ำมาพี่น้องเอาแล้ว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  สวนครับสวน น้ำมาเลยน้ำมาเสย โอ้ไปเลยได้เนี่ย สวนเลยครับสวน ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเออ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวนครับตัวน้อยตัวใหญ่ งัดกันมุนครับงัดกันมือ งัดกันมือโอ้โห ครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ แกนี่กับพาพี่น้องมาหาตกปลาแหละครับอยู่นี่อยู่คลองอัน เชียงจูนี่แหละครับ นะครับผมไปลุ้นไปชมกันสิโศกสิมานบ่ จะได้ไปกินแรงบ่ครับ ไปครับพี่น้อง สิคำก่อน แม่โคเขาเจ้าสิมาลอกคลองนี่แหละครับนี่ พัฒนาไปครับนี่ เครื่องนี่ก็สิลอกเบิดเลยนี่ครับนี่ ว่างถนนคอนกรีตไป คนยางออกกำลังกายชมวิว เดี๋ยวสิลงมาเบิ่งข้างใต้นี่แหละครับที่มีปลาขึ้นมาออวะ โอ้ยางหนาทึบเลย อึ๊บ เดี๋ยวลงไปตีเบิ่งหัวน้ำส้นครับสิมีตัววะ อันเด้อนี่ หมูปลามาปะนี่ นี่ครับเนี่ยเข้าที่ใส่นอนยางนี่แหละครับนี่ ครับตะกลูกตะกัวข้างใต้ จากเบอร์ใดขนาดใดบุครับ ไปครับก็สิตีลงไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนี่ก่อน ลองมึงจากใหม่กันนะครับมันมีตัวบนแถวเนี่ย บ่คือ นะครับบ่คือถามอย่างเดียวครับผม โอ้ บ่เปียกบ่ได้ต้องเปียก น้องเขาเจ้าว่ามีหลายอยู่ครับว่าแม่นบ่บู ใช่ไหมครับ คุณน่ะไปไกลมึงดู บ่ตรวจบ่หยังเลย สิดับแนวคักแต่ปลาเนี่ยก็ได้ โอ้สิได้ขึ้นเมืองเทิงหรอพี่น้องเอ้ยบ่มีปลาเลย บ่ตอดบ่บีบบ่บ่อนบ่หยังเลย <laughs> คุ้มค่าบูลงมาเลย ครับลองไปเบิ่งดูครับผม สิโศกสิมันบ่ คันบ่คือก็อวยไปบ้านไปห้อง <laughs> มือสิมานก็มานมือบ่มานก็บ่มานนะครับนี่ เดี๋ยวหม้องนี้แหละครับนี่ ได้ก็ได้แถวนี้แหละ มีคนมาตีอยู่ตัวนี้ ลองไปป้ายนี้นะครับสิมีตัววะ มีตัวมันทางใส่เงี้ยหรอล่ะ นั่นต่อแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วไม่แลกเอาเลย สวนครับสวน เอ้ยโอ้โห ไม่เดี๋ยวโดนเลยครับ เอาพูดนะโอ้โห สูสู โอ้ย นี่ครับนี่โอ้ ใส่ยังงามเลยครับโอ้ไปทางไต่เสียเวลาเลยนี่ พอดีครับโอ้ ตัวตัวตัวรุดซ้ำ จริงแต่ว่า เบ็ดรุด นี่ครับนี่พอดีบ่ได้ปล่อยแล้วครับผม ว่าจะไปเฮ็ดสมปลาตัวนะครับเนาะคิดอยาก ขันตัวน้อยก็นี่ก็สิปล่อยอยู่ครับ โอ้ยยันบ่ได้อยู่ ยันเฝ้าอยู่ ซ้ำนี่แหละครับเฮ็ดสมปลาตัวนี่โอ้สุดยอดแขนอันตันหมดแล้วครับนี่ ครับรุ่นตัวต่อไปครับผม ขางป้ามันเขานี่แหละ ซ้ำนี่แหละครับปลาปลาเบ็ดมันเริ่มจะกินแล้วเนี่ย ไปพูดนู้นแล้วครับผมไปไกลมึงด้วย มีตัววะ ตะโศกตะมานบ่สมกับคิดอยากว่าผสมเนี่ย พี่น้องว่าเป็นเอาหรือเปล่าครับพี่น้อง ไปแล้ว เสียบไปแล้วไปแล้วเสียบไปแล้วพี่น้อง ตัวไหนตัวใหญ่ ครับงัดขึ้นมาดูตัวไหนตัวใหญ่พี่น้องโอ้ ไว้มาเราเตรียมแล้วครับ โอ้ยผลครับพี่น้อง อึ๊บโอ้ยใส่พอดีเลยครับปลาสม รุ่นนี้ไข่เลยได้ครับเนี่ยรุ่นเนี่ย ปลาเบ็ดนะ ทอดกะคักเลยครับนี่ทอดกรอบ เฮ็ดปลาลาดพริก สุดยอดเลยครับ นะครับเนี่ยตัวน้อย ปลาน้อยเขาต้องเรียนเยอะน้อยครับผม อย่าว่ากันเด้อครับเพราะว่าปลาทางนี้มีแต่ปลาน้อย บ่คือทางภาคกลางเขาเจ้า ผู้ทางเพิ่นหลายก็หลายแหล้วครับปลา ม่วนคักตัวใหญ่ พอได้ไปกินเนาะครับเนาะ ดีกว่าจ้ำแจ่ว คันจ้ำแจ่วนี่บ่คือรส ว่าหันไปพุ่นครับพี่น้อง เสียเวลาตั้งหม่องที่แรกกันแล้ว <laughs> ป่านนี้ก็สิได้อวยห้องแล้วล่ะครับเนี่ย คันมาตกหม่องนี้ที่แรกนี่ เชือกเปลี่ยนไปครับเดี๋ยวมันก็เรียนมัน พอเองเรื่องมาพอเอง ว่ามันเอาอีกหรือเปล่าครับนี่ เป็นช่วงหนักๆพี่น้องว่ามันลักกินหรือเปล่า มันของเหนียมา มันลักกินได้ถึงพี่น้องอุ้ย เบิ่งนู่นแหละครับผม เนี่ย กินแบบบ่รู้เลยครับเนี่ยมันจะกินแต่ที่แรกพุ่นล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวสิปล่อยแล้วครับเนี่ย น้อยเกิน บ่พื้นกินก็กินได้อยู่ครับแต่แห่งปล่อย ถ้าซ้ำนี่ก็ไข่แล้วครับท้องไข่อ่องป่องแล้วไป <laughs> ตัวนี้ก็บ่กินให้แน่เนาะ ครับขึ้นไปถึง พุ่นแล้วครับรอทั้งผุนสูงๆพุ่นแล้วครับพุ่น จะไปอ๋ออยู่พุ่นแล้วปลาเป็นหน้าฝายแต่ว่าย่าน เพราะเขาเจ้าตีกรอบเนาะครับมันเป็นโรงแรมหน่อยๆทั้งผู้นี่ครับนี่ ตีลงมานี่ ขันมีนกกันกับไข่อยู่แล้ว สิหาหมูเอานี่แหละครับนี่ละ เพื่อได้ไปกินแรง ขันมันก็เฮ็ดสม สมตัวนี่คักเล่ครับปลาแบดนี่ แดดก็อ่อนสิเริ่มค่ำสิมืดแล้วไปต้องพุ่นดูครับ ขานพ่อตัวนี้ โอ้น้ำมาน้ำมาพี่น้องเอาแล้ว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  สวนครับสวน น้ำมาเลยน้ำมาเสย โอ้โอ้โดนโดนโดน ไป ใส่งามๆครับผม โอ้ยยังสีไหม คุณครับคุณโอ้ย อ้วนตะปูเลย เจ็บครับเจ็บ คุณ ทางอื่นก็จะมีแต่บักเป็นโลสองสามโลพุ่นนะครับปลาแบดนี่ ทางแม่น้ำมีไง หม่องหนองมีไง แต่นี่คว้างนี่มันเป็นคว้างใหม่ครับผมเนี่ยพอได้ตกกินแรง พี่เบิ่งข้างป้าปืนนี่ก็น่าครับนี่ นี่ตัววะ มีตัววะครับ อืมเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้วเลียนกันแล้ว เอาเอา ไปแล้วพุ่นนะไปแล้ว เอา งัดมึงดู กินบ่มันขาบหางเลียน มันจังไหน อืม โอ้มันขาบหางเลียนปลาหน่อยสิวะ อืม ขาบหางเลียนตัวนี้ อีหลีเอาหางไปกินแล้ว โอ้ย ขาบหางเลียนปลาหน่อย ปลาใหญ่บ่มีพี่น้องมันแต่ปลาน้อยรุ่นนี้แหละ มันน่าสิไปหาล่าปลาใหญ่นำเขาเจ้าอยู่เขาเจ้ามีรถใหญ่ โอ้ มันของยังวะ อ๋อมันกินแล้วบ่ครับเนี่ย ตัวแปรลงสิใส่หรือบ่หึ มันเอาแล้วบ่ ตกลงก็กินเสยวะนี่แหมเอ้า เอ้า เอ้า ครับผม ใส่ทอดแซ่บๆครับผมโอ้ตกแปรลงกินเลยวะนี่แหม ถือตัวเป็นได้เลยครับ นี่แหละครับมึงจะได้กินแรง เก็บครับผม อืม มันเอาอยู่หรือติพี่น้อง อืม ปุ่นตากไปแล้ว จัดเลยครับจัดเลย จัดจัดขึ้นมา จัดขึ้นมาครับผม เป็นได้ตัวน้อยให้ตัวใหญ่โอ้ย โอ้ยอุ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 ้ย ปล่อยครับปล่อย ตัวนี้ปล่อย ตัวน้อย ครับนี่ท่านมีกับใครเลยเนี่ยตัวน้อยๆนี่ ไป ส่วนจันเลย ไป ทำแล้ว ก็เลื่องไปเลื่องมาอยู่นี่แล้วครับปลาวนไปวนมานี่แหละ โอ้ยไต่สะพานมันเป็นตะไลพี่น้องแต่ว่ามีเกาหลีอยู่หันอยู่ครับเลยบ่ได้ไปตก เอา เอาล่ะพี่น้องว่าเจ้าขึ้นอยู่หันไม่เป็นไปหรอวะ สวนเลยครับสวน เป็นจังไดเป็นจังได อืม ว่าสิดึงเบ็ดขึ้นแล้วสวบกึบพอดีครับผม เจ็บครับใหญ่ก็ตัวหันอยู่ โอ้โห พอได้ทอดครับพี่น้อง ทอดเนี่ยเห็ดสมตัวเนี่ยแหละครับ พอได้กิน นี่มันบ่อนด้วยนี่กัดมันได้ครับผม หากินรอรอฟังนี่วะฮะ เห็นบ่เนี่ยนี่มันไปทางใดแล้ว นั่นเอาแล้วพี่น้องเห็นบ่น่ะคันเห็นเนี่ย ไปแล้วเด้เนี่ย สวนเลยครับสวน ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเออ เอา เอา เอาเนี่ยเห็นบ่โอ้ย นี่แหละครับ ขัน ขันสวงมันไรกินเนี่ยเนี่ยโอ้ยกินดีเลยกินไว้ ขันเห็นนี่พุ่งตวดใส่รถเลยนี่ โอ้โถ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  อืมลุมอีลุมบ่ ใส่กำลังทอดแซ่บๆนี่ครับนี่ เจ็บครับผม สงสัยพี่น้องซ้ำจังบังกันนะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวนครับตัวน้อยตัวนี้ งัดกันมุนครับงัดกันมือ งัดกันมือโอ้โห ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามครับผม เกิดมาละ เกิดมาโอ้ โอ้ โอ้กำลังหาวครับบนนี้บน อ้วนตัวปูเลยพี่น้อง โอ้ยนี่แหละครับแซ่บเลยรุ่นนี้ เก็บครับผม ถึงเวลาว่าจะกลับกลับไปได้กลับ หาคือกินเนี่ยดีถึง นี่ครับนี่ ผลงานมือนี้เจ็ดแต้ม ใส่กำลังเห็ดสมตัวพอดีเลยครับ ทอดก็แซ่บ พุ่นครับเป็นพ่วงเลยยกขึ้น ถือว่าโอเคอยู่ครับ เจ็บมันได้จำเจียวคือเพิ่นว่าตัวนี้ นี่ก็คำแล้วก็จะได้ขึ้นอวยอวยเมียของเมียหอแล้วล่ะครับเนี่ย คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขออยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคนสำหรับแรงนี้สวัสดีครับ